นั่นนะเริ่มแล้วครับเริ่มละ เริ่มแล้วครับ เริ่มละ เริ่มละ นางเอก เป็นนางเอก ออกกล้องคนเดียวชอบ ตาก็แป๊วหน่อยนะครับเนี่ย โอเคครับบ๊ายบายนะครับปุยฝ้ายก็จะเตรียมตัวซุกซนเดี๋ยวจะคุณพ่อขอคุณเริ่มละเริ่มจะดื้อแล้วครับ เริ่มละเริ่มแล้วครับมือไม้เริ่มใช้ละเริ่มละเริ่มจะดื้อแล้วครับ เริ่มละเริ่มแล้วครับมือไม้เริ่มใช้ละ เด็กก็สบายนะครับไม่ได้คิดอะไร อาปุยฝ้าย ปุยฝ้ายลูก เดี๋ยวพ่อก็จะตื่นแล้ว ตื่นมาแต่เช้าก็มาเล่นนะพี่ชายเขา อืมนะครับแต่มันก็จะมาเล่น ทั้งเท้าทั้งมือ กำลังมองพ่อแล้วพ่อทำอะไร กำลังมองพ่อแล้วพ่อทำอะไร ตาก็แป๊วหน่อยนะครับเนี่ย โอเคครับบ๊ายบายนะครับปุยฝ้ายก็จะเตรียมตัวซุกซนเดี๋ยวจะคุณพ่อขอคุณยาก็ก็ชอบ เสนอหน้าออกกล้องด้วยแต่นี่ตัวเองเป็น ตื่นมาแต่เช้าก็มาเล่นนะพี่ชายเขา อืมนะครับแต่มันก็จะมาเล่น แต่นางชอบทำความสะอาด นางน่ารัก กำลังแปรงคนทำความสะอาดประดิษฐ์เกลือมาตาแป้วอันนี้ของเล่นเขานะครับ พี่เขาเอามาทำให้เล่น ก็จะเล่น พี่เขา ทำความสะอาดใหญ่ อันพี่ชายก็ เอาความน่ารักของปุยฝ้ายมาให้ชมนะครับ อ่ะเริ่มละเริ่มแล้วครับเริ่มจะดื้อแล้วนะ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  นะนะเด็กก็สบายนะครับไม่ได้คิดอะไร อ่ะปุยฝ้าย ปุยฝ้ายลูก เดี๋ยวพ่อก็จะตื่นแล้ว นะนะเริ่มแล้วครับเริ่มละ เริ่มแล้วครับ เริ่มละ เริ่มละ นางเอก เป็นนางเอก ออกกล้องคนเดียวชอบ เล่นนะครับนี่คือ ดูดูดูนาง แต่นางแต่นางปุยฝ้ายเห็นออกกล้องนี้ก็ชอบนะครับ ก็คลิปในเวลาพ่อทำคลิป ทำความสะอาดใหญ่ อันพี่ชายก็ ตื่นมาแต่เช้าก็มาเล่นนะพี่ชายเขา อืมนะครับแต่มันก็จะมา ตื่นมาแต่เช้าก็มาเล่นนะพี่ชายเขา อืมนะครับแต่มันก็จะมาเล่นนะครับนี่คือ ดูดูดูนาง เอาความน่ารักของปุยฝ้ายมาให้ชมนะครับ เริ่มละเริ่มแล้วครับเริ่มจะดื้อแล้วนะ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  นะนะเริ่ม กำลังมองพ่อแล้วพ่อทำอะไร เอาความน่ารักของปุยฝ้ายมาให้ชมนะครับ เริ่มละเริ่มแล้วครับเริ่มจะดื้อแล้วนะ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  นะนะเริ่มอันนี้ของเล่นเขานะครับ พี่เขาเอามาทำให้เล่น ก็จะเล่น พี่เขา นั่นนะเริ่มแล้วครับเริ่มละ เริ่มแล้วครับ เริ่มละ เริ่มละ แต่นางแต่นางปุยฝ้ายเห็นออกกล้องนี้ก็ชอบนะครับ ก็คลิปในเวลาพ่อทำคลิป แต่นางชอบทำความสะอาด นางน่ารัก กำลังแปรงคนทำความสะอาด ทั้งเท้าทั้งมือ อันนี้ของเล่นเขานะครับ พี่เขาเอามาทำให้เล่น ก็จะเล่น พี่เขา แต่นางชอบทำความสะอาด นางน่ารัก กำลังแปรงคนทำความสะอาดนางเอก เป็นนางเอก ออกกล้องคนเดียวชอบ ประดิษฐ์เกือมาตาแป้วเด็กก็สบายนะครับไม่ได้คิดอะไร อาปุยฝ้าย ปุยฝ้ายลูก เดี๋ยวพ่อก็จะตื่นแล้วตาก็แป้วมานะครับเนี่ย โอเคครับบ๊ายบายนะครับปุยฝ้ายก็จะเตรียมตัวซุกซนหรือจะคุณพ่อขอคุณ ทำความสะอาดใหญ่ อันพี่ชายก็ กำลังมองพ่อแล้วพ่อทำอะไร ทำความสะอาดใหญ่ อันพี่ชายก็ ครับนาง นางปุยฝ้ายตื่นมาก็ทำความสะอาดนะครับ เช้าละ ตื่นมาแต่เช้าก็มาเล่นละพี่ชายเขา อืมนะครับแต่มันก็จะมา นั่นนะเริ่มแล้วครับเริ่มละ เริ่มแล้วครับ เริ่มละ เริ่มละ เอาความน่ารักของปุยฝ้ายมาให้ชมนะครับ อ่ะเริ่มละเริ่มแล้วครับเริ่มจะดื้อละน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 ะ นะนะเริ่มบ๊ายบายนะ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 อยากหยอก หยอกครับ ของเล่น ตาก็แป๊วมานะครับเนี่ย โอเคครับบ๊ายบายนะครับปุยฝ้ายก็จะเตรียมตัวซุกซนหรือจะคุณพ่อของคุณตาก็แป๊วมานะครับเนี่ย โอเคครับบ๊ายบายนะครับปุยฝ้ายก็จะเตรียมตัวซุกซนหรือจะคุณพ่อของคุณประดิษฐ์เกือมาตาแป๊ว เอาความน่ารักของปุยฝ้ายมาให้ชมนะครับ อ่ะเริ่มละเริ่มแล้วครับเริ่มจะดื้อละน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 ะ นะนะเริ่มประดิษฐ์เกือมาตาแป๊ว นั่นนะเริ่มแล้วครับเริ่มละ เริ่มแล้วครับ เริ่มละ เริ่มละ เด็กก็สบายนะครับไม่ได้คิดอะไร อ่ะปุยฝ้าย ปุยฝ้ายลูก เดี๋ยวพ่อก็จะตื่นแล้ว นั่นนะเริ่มแล้วครับเริ่มละ เริ่มแล้วครับ เริ่มละ เริ่มละ ออก เดี๋ยวนะดูหน้า คิดตานะ เล่นนะครับนี่คือ ดูดูดูนาง นางเอก เป็นนางเอก ออกกล้องคนเดียวชอบ แต่นางชอบทำความสะอาด นางน่ารัก กำลังแปรงขนทำความสะอาด ตาก็แป๊วมาเลยครับเนี่ย โอเคครับบ๊ายบายนะครับปุยฝ้ายก็จะเตรียมตัวซุกซนหรือจะคุณภาพของคุณนางเอก เป็นนางเอก ออกกล้องคนเดียวชอบ ประดิษฐ์คือเอามา ตาแป๊ว